คุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับพอดแคสต์สำหรับการฟังก่อนนอน พาคุณเข้าไปสำรวจตัวเองและนอนหลับไป สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ชอบมองโลกในแง่ร้าย สำรวจตัวเองกันครับว่าเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไปหรือเปล่า แล้วเราจะมองโลกในแง่ดีได้อย่างไร ก็ต้องคุยกันให้ชัดก่อนนะครับว่าการมองโลกในแง่ร้ายบางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะต้องมีคิดไว้บ้าง เพื่อยั้งตัวเอง เพื่อระมัดระวัง แต่การมองโลกในแง่ร้ายเพียงอย่างเดียวก็ทำให้เรา สูญเสียโลกอีกครึ่งใบไปอะครับ มันเหมือนกับเรามองโลกเพียงด้านเดียวทั้งๆที่โลกมันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับ งั้นคนมองโลกในแง่ร้ายคืออะไร คนมองโลกในแง่ร้ายคือบุคคลที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมักจะตีความทุกอย่างไปในทางเลวร้ายอยู่เสมอๆ เช่น พรุ่งนี้เจ้านายจะมาตรวจงานแล้ว เขาจะตำหนิฉันไหม เขาจะว่าฉันไหม โดยที่ยังไม่ได้คิดเลยนะครับว่าตัวเองทำงานดีหรือไม่ดี แต่มันมองในแง่ร้ายไปก่อน ซึ่งบางทีคุณอาจจะทำงานดีมากๆ พรุ่งนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะคุยกับฉันไหมนะ เพื่อนๆจะยังเหมือนเดิมไหมนะ เพื่อนจะยังดีกับฉันไหมนะ วันนี้จะโทรหาแฟน ถ้าโทรไปก่อนเวลาเขาจะโมโหไหมนะ เขาจะหงุดหงิดไหมนะ เขาจะต่อว่าว่าฉันงี่เง่าไหมนะ เห็นไหมครับ มันจะมีการตีความและคิดถึงแง่มุมร้ายๆไว้ก่อน ถ้าเกิด คุณไม่ได้แบบคิดถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย คือมองแต่ด้านร้าย อาจจะพอบอกได้เลยนะครับว่าคุณกำลังมองโลกในแง่ร้ายอยู่ ทีนี้การมองโลกในแง่ร้ายมันส่งผลยังไงกับเราครับ อยากชวนคุณผู้ฟังมองทุกอย่างเป็นกราฟแบบนี้ครับ แล้วก็มีภาพตรงกลาง ครึ่งขวาเป็นการมองโลกในแง่ดี ครึ่งซ้ายเป็นการมองโลกในแง่ร้ายอย่างเงี้ยครับ เราสามารถมองโลกในแง่ดีได้ แล้วก็ในแง่ร้ายได้ ไม่มีใครเก่งพอที่จะแบบว่าอยู่กับความเป็นจริง แล้วมองทุกอย่างเชิงบวกได้ตลอดเวลา อันนั้นมันเป็นจินตนาการที่ยากจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การมองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปจนกลายเป็นการโลกสวยตลอดเวลา มันก็คือทะลุกรอบนี้ไปแล้ว การมองโลกในแง่ร้ายโดยที่ไม่สนใจเรื่องดีๆหรือมุมอื่นๆ มันก็คือการทะลุกรอบนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีครับ เมื่อคุณมองโลกในแง่ร้ายจนไม่สามารถหันกลับไปมองมุมอื่นๆได้ สิ่งที่จะตามมาเลยก็คือคุณเสียโอกาสนะครับ คุณเสียโอกาสที่จะได้สัมผัสชีวิตในหลายๆแง่มุม คุณเสียโอกาสที่จะสัมผัสชีวิตในมุมมองอื่นๆ หรือมุมมองต่างๆ คุณตีความมันไปก่อน เจ้านายจะมาตรวจงาน เขาจะตำหนิฉันไหมนะ เขาจะต่อว่าฉันไหมนะ แต่คุณยังไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองทำงานดีแล้วหรือยัง ถ้าคุณทำงานดีแล้ว คุณก็ไม่ต้องกังวลสิ หรือถ้าทำงานดีแล้วเจ้านายตำหนิก็จะได้รู้ว่าอ๋อ เจ้านายคนนี้ไม่โอเคนะ ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าคุณดูว่าเฮ้ยฉันทำงานไม่ดีจริงๆแล้วจะทำงานให้ดีขึ้นยังไงล่ะเห็นไหมครับก็จะได้แก้ไขและพัฒนาตัวเอง คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองทั้งในด้านการทำงานความคิดหรือหลักปรัชญาในการใช้ชีวิตเยอะขึ้นเมื่อคุณได้มองด้านต่างๆรอบด้านมากขึ้น แต่เมื่อคุณจมอยู่กับชุดความคิดที่มันเป็นชุดความคิดที่มองโลกในแง่ร้ายสุดท้ายมันก็จะอยู่แต่ความกังวลว่าเขาจะตำหนิฉันไหมนะเขาจะต่อว่าฉันไหมนะและในท้ายที่สุดมันก็จะกลายเป็นความคิดที่วนอยู่ในหัวเป็นความคิดฟุ้งซ่านแล้วก็สร้างความวิตกกังวลให้กับคุณ โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติมันไม่ได้เป็นจริงแบบที่คุณคิดแล้วเจ้านายชื่นชมคุณปุ๊บ คุณก็อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถ ยอมรับคำชมนั้นได้แล้วคุณก็ไม่ได้รับคุณค่าจากสิ่งที่คุณทำมาเพียงเพราะคุณจมอยู่กับชุดความคิดที่มันเป็นชุดความคิดของการมองโลกในแง่ร้าย แล้วคุณก็ไม่สามารถเปิดรับสิ่งดีๆให้กับชีวิตได้เห็นไหมครับว่าคุณเสียโอกาสอีกแล้ว วันนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเหมือนเดิมไหมนะเพื่อนๆจะคุยกับฉันไหมนะ แต่เราอาจจะไม่ได้คิดว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีไหมหรือเพื่อนเรานิสัยดีไหม มันคิดแต่กังวลและจมอยู่กับชุดความคิดที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่เสมอๆเฮ้ยถ้าเราทำตัวไม่น่ารักเราก็ปรับปรุงตัวขึ้นสิให้เป็นเพื่อนที่น่ารัก เฮ้ยถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีอยู่งั้นเราจะคบต่อไปทำไมอ่ะเห็นไหมครับคุณเสียโอกาสอีกแล้วเสียโอกาสที่จะใช้ชีวิตในทางอื่นๆที่มันดีมากขึ้นหรือที่จะคิดในมุมอื่นๆที่มันมีความหลากหลายมีความสร้างสรรค์มากกว่าที่จะจมอยู่กับชุดความคิดที่มองโลกในแง่ร้ายแล้วโทษตัวเอง วันนี้ถ้าโทรไปหาแฟนก่อนเวลาแฟนจะว่าฉันไหมนะเขาจะหงุดหงิดไหมนะเขาจะงี่เง่าไหมนะ แค่โทรไปหาแฟนแล้วทำไมจะต้องว่ากันว่างี่เง่าหงุดหงิด หรือว่าคุณไปรบกวนอะไรเขามาเอ๊ะหรือต่อว่าถ้ามันรบกวนแล้วพูดกันดีๆก็ได้ทำไมต้องต่อว่ากันนี่ ทำไมต้องว่าว่างี่เง่า คุณไม่ดีจริงๆหรือแฟนคุณเขาแย่หรือคุณและเขามันไม่เหมาะกัน ถ้าคุณไม่ดีคุณก็จะได้รู้ว่าต้องปรับปรุงตัวแต่ถ้าคุณดีพออยู่แล้วแต่เป็นแฟนคุณที่ชอบตำหนิคุณมากจนเกินไปแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงล่ะ หรือถ้าค้นพบไปแล้วว่าเฮ้ย แฟนคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเราจะคบต่อไปเพื่ออะไรอะครับเราจะอยู่ต่อไปทำไม เราจะได้เปิดโอกาสให้คนอื่นไหมหรือจะยอมกลับมาแก้ไขกันอีกไหมแม้ว่ารู้ว่ามันไม่ใช่เห็นไหมครับคุณมีโอกาสหลายๆอย่างมากมายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อคุณไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายเพียงอย่างเดียว ทีนี้ถ้าเกิด เราไม่อยากมองโลกในแง่ร้ายแล้วเราจะทำยังไงล่ะ คุณลองเบรกตัวเองจากชุดความคิดก่อนนี่ครับ แล้วมองดูความเป็นจริงคุณกังวลใจอะไรให้ดูความเป็นจริงสิ่งนั้นไว้ โอ้เจ้านายจะตำหนิฉันไหมนะฉันทำงานดีแล้วหรือยังก็ดูสิครับว่าคุณทำงานดีแล้วหรือยัง ดีก็คือดีไม่ดีก็คือแก้แล้วก็ค่อยว่ากันต่อจากนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมองในช็อตสั้นๆบ้างไม่ต้องคิดช็อตไกลๆยาวๆเสมอไปครับในบางครั้ง ถ้าวันนี้ไปหาเพื่อน เพื่อนจะคุยกับฉันไหมนะ เพื่อนจะยังเหมือนเดิมไหม แล้วเราเหมือนเดิมหรือเปล่า เราทำตัวน่ารักไหม ถ้าเราเหมือนเดิม แล้วเราก็ทำตัวน่ารัก แล้วเพื่อนๆเราโอเคไหม เพื่อนเราดีหรือเปล่า หรือถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วการเปลี่ยนแปลงมันแย่ยังไง มันคือการมองความจริงแล้วก็คิดต่อยอดนะครับ วันนี้โทรไปหาแฟน แล้วแฟนจะหงุดหงิดไหม เขาจะโมโหไหม อ้าวแล้วที่เราโทรไปก็คือคุยกันแล้วว่าจะโทรไปนี่ แต่แบบมันคิดถึงโทรไปก่อนได้ไหม ก็คือโทรไปถามคุยกันได้ไหม มันก็จะจบแค่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะต้องมีการมองข้อเท็จจริงให้ได้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะไปมองโลกในแง่ดี มองโลกในความเป็นจริงให้ได้ก่อนเนี่ยครับ การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่เปลี่ยนทุกอย่างออกมาในแง่ดี แต่คือการมองให้เห็นว่ามันดีจริงๆเนี่ยครับ ซึ่งถ้าในบางสถานการณ์คุณไม่สามารถมองโลกในแง่ดีได้ เพราะมันไม่มีอะไรดีเลยก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยู่กับสิ่งเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นและยอมรับและเผชิญหน้ามันให้ได้ อย่างตัวอย่างที่ผมยกไป ทำงานดีแล้วแต่เจ้านายยังตำหนิอ่ะ มันผิดที่เราจริงๆ เราดีไม่พอกับเจ้านาย หรือว่าเจ้านายคนนี้มันไม่โอเคกันแน่ เห็นไหมครับ มันมีจุดที่ต้องคิดต่อ แต่ถ้าคุณอยากมองโลกในแง่ดี คุณก็อาจจะเสริมได้ว่า ใช่ เจ้านายฉันอาจจะห่วยแตก ทำงานดีแล้วแต่เขาก็ว่า แต่ก็เอาวะ มันก็ได้พัฒนาฝีมือ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเจ้านายอ่ะ แย่และห่วยแตกจริงๆ ถ้ามันเป็นแบบนั้น การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่การปิดตาข้างหนึ่งให้กับความทุกข์หรือว่าความจริงอันเลวร้ายครับ คือเรามองเห็นทุกอย่างเต็มสองตาของเรา เราสามารถตอบได้ว่า เฮ้ย มันดียังไง มันแย่ยังไง ความจริงมันเป็นแบบไหน เราตอบได้หมดเลย แต่มันอยู่ที่ว่าเราเห็นความจริงทั้ง3อย่างแล้วเราเลือกอะไร มีช้อยให้เรา3ช้อย คุณจิ้มได้เลย 1 2 3 แต่ไม่ใช่เลือกอันนึงแล้วปิดหูปิดตาลืมทั้ง2ช้อยไปอีก อันนั้นไม่ใช่ครับ มันคือการหลอกตัวเอง วันนี้จะไปหาเพื่อนคุยกันแล้ว ค้นพบว่าเพื่อนก็ไม่ได้ดีนี่หว่า เพื่อนพวกนี้แม่งชอบตำหนิเราว่ะ เพื่อนพวกนี้มันชอบแกล้งเราว่ะ เชื่อเพื่อนพวกนี้มันชอบจี้ปมเราว่ะ แต่เราก็ไม่มีเพื่อนแล้วจะทำยังไงดี นั่นสิ แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะ คุณจะเรียนรู้ที่จะสร้างเพื่อนใหม่ได้ไหม แก้ปัญหาในทางที่เดินไปข้างหน้าบ้าง ยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆที่คาดการไม่ได้ ดีกว่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับ เรื่องแย่ๆในปัจจุบัน ของบางอย่างมีไว้ให้กอดมันก็อุ่นใจดีครับ แต่ถ้ากอดแล้วมันร้อนรนใจ กอดแล้วมันทำร้ายเราอย่างเงี้ยครับ ยอมปล่อยมันไปดีกว่าไหม และหาบางสิ่งบางอย่างที่คู่ควรและใช่กับเราจริงๆ อาจจะใช้เวลานานหน่อย อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ได้มาแล้วมันก็คุ้มค่ากว่า อยากจะโทรไปหาแฟนก่อนเวลา ลองไลน์ไปถามได้ไหมนะ ว่าได้หรือเปล่า แต่ถ้าถามนิดๆหน่อยแล้วยังโดนตำหนิ เอาคุณพอใจไหมที่จะอยู่ต่อจากนี้ ตรงนี้ไม่เห็นจะมีข้อดีเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดเราแค่โทรไปหาแล้วแฟนเราตำหนิก่อนเราจะมองโลกในแง่ดียังไงเนี่ยเห็นไหมบางทีมันยากอะครับ เพราะฉะนั้นการมองโลกในแง่ดีมันก็คือความจริงที่มันดีจริงๆแต่อยู่ที่ว่าคุณจะมองไหมนั่นคือ concept ของการมองโลกในแง่ดีเพราะฉะนั้น ต้องมีพื้นฐานจากการมองเห็นข้อเท็จจริงก่อน มองความจริงให้ออกครับ แล้วก็อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดที่เลวร้ายหรือตัดสินว่าโลกนี้มันเลวร้ายอย่างเงี้ยครับ แต่บางครั้งก็เข้าใจได้คนบางคนไม่ได้เจอประสบการณ์อันหลากหลายแต่เจอชีวิตที่เลวร้ายมาตลอดเขาก็มักจะตัดสินแล้วมองว่าทุกอย่างเลวร้ายแต่อย่างที่ผมบอกครับนั่นจะทำให้คุณเสียโอกาส โลกนี้อาจจะเลวร้ายในความรู้สึกของคุณแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็น โลกที่เป็นสีดำอะครับ มันอาจจะเป็นสีเทาๆที่บางที่ก็ดูเทาสว่างมีสีขาวปนมาบางที่ก็ดูเป็นเทาทึบที่มีสีดำปะปนอยู่บ้าง การที่เราจะตัดสินหรือมองโลกในแง่ร้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเพราะถ้าความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นก็คงโทษกันไม่ได้ แต่เราก็ต้องมีสติพอที่จะดึงตัวเองกลับมามองโลกตามความเป็นจริงเพื่อรักษาโอกาสหลายๆอย่างที่จะแวะเวียนเข้ามาในชีวิตแล้วใช้โอกาสเหล่านั้นแหละใช้ชีวิตให้ดีขึ้นและทำให้เรามีความสุขและเราก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่มองโลกตามความเป็นจริงไม่ได้ดีจนเกินไปจนโลกสวยไม่ได้ร้ายจนเกินไปจนจมอยู่กับมันแต่อยู่กับความเป็นจริงได้แล้วก็มีความสุขรับมือกับความทุกข์ได้แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเอง ป้องกันตัวเองจากความทุกข์ที่จะแวะเวียนเข้ามาจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างหรือจากผู้อื่นยอมรับที่จะมีความสุขจากความสัมพันธ์รอบข้างหรือจากสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบตัวเรา และผมเชื่อว่าใครที่ทำแบบนั้นได้น่าจะเป็นชีวิตที่มีความสุขและสงบสุขมากถ้าคุณผู้ฟังท่านใดต้องการชีวิตแบบนั้นผมขอส่งกำลังใจให้แล้ว ตั้งใจกับมันนะครับสักวันหนึ่งชีวิตแบบนั้นจะมาถึงคุณอย่างแน่นอน
Alljit พอดแคสต์ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ